เอาตอนนี้ก็เขากำลังลงเดินเดินพี่น้องเด้อติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะทั้งขอนึงกับสำนักงานอยู่ทั้งนอกทั้งน้ากันแล้วกันเด้อมาสมมาเสียกันได้พี่น้องได้สมเสียเต็มสนามนี่คือกองเสียเสียกองได้เสียกองได้นี่เสียสำนักงานสนใจเลยมึงเอ้เสียกองหนึงครับโอเคโอเคประมาณล้านหนึ่งนี่แหละโอ้ขอบใจขอบใจขอบใจ เราเดนี่จากจังหวัดท้ายเย่ไม่มาบ่าวรุ่นนักเตะกําลังจะลงเดนินนะตอนนี้เนาะเสวานมากระ้อยหนึ่งมาในชุดสีแดงเอาดีมอบให้ท่านเย่ไม่ไปเด้อพี่น้องงานของคลซิงเกิ้ลเรื่องวันนะครับเพิ่น có hỏi nương cái cảnh ngã này vẫn cả những cái nắc ngàn này vẫn được tăng này vẫn được những cái này tăng được cái Dù chọc này vẫn được cái cảnh cô này nó Đeo tăng cảnh tượng này này vẫn được cái này được cái này vẫn được này แต่ใหบักเป่าเด้อตัวสนองงานเขาวาสให้แต่ให้เป่าใหยเป่าโต๊ะตังเด้อเข่าได้เป่าเอาตอนนี้เข่ากับลุงสะนามกันเลยพี่น้องเดี๋ยวลุงร้อยเลยพี่น้วถอว่ากองกองสอบกองเสี่ยงร้ายเนาะแล้วด้วยปิกิกออนแม่กันจะกลับเปิดฝันปิกิกโอ้โหถือว่าก้อนหนึ่งได้ยิงจักยิงจักยิงจักอ้าว ตัวเบอร์สิบสี่จับได้ลาไปอับใส่เวลาไปออกข้างเป็นบ้านยุนกงกอีหนึ่งของาไปช้เลนน้มาตีนำโควิกินเนอหน้าเพลงมวนบอบเพลงไทยเพลงไทกองเสียนะไปยืนใกล้เส้นแท่นน่ะ่ะบังไม

ทางดันเกี้่ว่าสกัดได้อาเลยนะได้เลยได้ขึ้นมาเอ๊ะขึ้นมาไฮมูสายวัดได้บอมบัไรทั้งชายปิดสกัดออกข้างนั้ว่ได้้าันหอดอกวดปันตัว่ช่างงา้สายวัดเราก็ลอกล้อวิทย์ หลอกล่อตัวเองฮัมตัอเป็นนักเตะที่ลอกล่อตัวเองได้ดีช่วกวดงโบกไปด่ไปได้อกลงวาดเลนเตะขากัดมาเบอร์สิบสามลกโลกกโกออกขางสนักงานตงมีคนต้งมีตามกันเรื่อยเมกัเย

ยู่หลังกันนั่แพงลออกล้องขาสายจมุงไปได้บอไปได้ล็อกวิดไรข้นมาขึ้นมานมา้นา้านม้นาน้านาขึ้า้นม้นมากาขึ้นม้ม้าขึ้า้านมมาขามามาาน้นมา อไรกมเปิดขึ้นมาชายเลมลากลอกลอกเนี่ยมาพื่อนไทชายมืดแลงน้ำหวานจับได้เด้ไทยเจ้าลาครับได้คือเกาอยู่ทังชายเกลเจ้าแดงเลยช่อายเดงช่องดงเดงก็อขาวกไยเว่ดเา่งไยเขาบางผมเห็น ไปพูกกันต้น <tech> น้อยๆไปเก็เตะขึ้นมาขึ้นมาแสดงหัวตมจัจากบานได้ใส่จมงตกขึ้นมานะไปเก็เอาลุดเบอร์สิลุตบลอตายมาตายพูกันพูกันเบสิบสไปจไปหมดออตั้งติดมือทั้งแก้วลาคือแก้วลาสเอาเป็นบานตีเจ อาตายจะขึ้นโซงอลไรเลิกกาทำงานจับเป็นมามาหัวได้บอได้บอตามบอกทั้งเพชรสมอนจับได้ิยิงเขามึงยิงแตงโตชาเขามาตัดนะซากุระยิงเข้ามาช่วยอว่าตั้มกระโดดเปิดลำหนาจุงชิกาไต่บอ

เอาตอนนี้เข้าแล้วพี่น้องเข้าแล้วเข้าแล้วสบายดีคนน่ะเอาสบายดีจาเอออันนั้นระบบูเกมมือนี่ลิ้นในไดนาะจากการวางแผนเบื้อ,นนองต้นเนาพวกเอาลิ้นระบบอ่าสี่ห้าหนึ่งนเป็น เกมตั้งขับในหอวเขาใส่์ยิงเข่าแล้วก็อาศัยแต้ม3เก็บ3แต้มในนัดนี้เนาะน,นัดสำคัญเพรนัดแรกเขาเสมอกับขคองหอยสางนี่กันหนึ่งหนึ่งแบ่งคนละเต้มโอ้แล้วรู้สึกน,นได้แนะนำเขาก่อนและหนึ่งวยนี่ก็ภาคภูมิใจมากเนาะที่ว่าลูกทีมมีความสามารถเห็นได้ที่ว่าโอกาสเขาเห็นนี่กับลายแต่เขาว่ายังครมในการสามซ้ำประตูเออ้าขอบใจเด้อพนันเลยสบายดีตอนนี้ฮัน ความพูดซึ Godzilla, ้งนะได้ได้นำเขาก่อนละหนึ่งหน่วยโอ้แต่เดี๋ยวนี้นี่แม่นว่าความพูดซึกของหัวหน้าทีมนี่แม่นว่าดีมุกดีใจร้ายให้น้องได้ฮได้ดีนะจ้าเจ้าเอาขอบใจเด้อนายซึ้งนะได้ได้ยิงเขาแล้วหน่วยหนึ่งเลยซึกยังพอใจมันลูกมันมาเป็นตะไรนะเออประครับประงามงามเลยงามเลยเอาขอบใจเด้อมือยิงกินนี่พี่น้องเลย ติดตามกันเรื่อยๆเด้อไฟจริงนัดต่อไปฮะนะเอาตอนนี้ก็ตั้งทีซองเลยเนาะติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อแล้วก็อย่าลืมกำลังใจทางยูทูบบ่าวสองฟองในพะี่น้องเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ตั้งทีซองเลวพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ได้ทั้งกลองหนึ่งนำหนึ่ง่วยเนอะหนึ่งลูกว่าสันเด เอาก็ได้เข้าเบิ้งแล้วก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ในเด้อเป็นกำลังใจผู้ถ่ายคลิปนี้เนาะผู้ถ่ายคลิปต่อไปเนาะพี่น้องโอ้เอาบอลชนซุดควมพี่น้องเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วสหายฮิบอำพรยิงเข้าพี่น้องเบอร์สิบพี่น้องเบอร์สิบหายหบิบอำพรเบอร์เมดซี่เลยพี่น้องเมดซีเดเมดมดมึงจะลินมวยบ้านนอก เลยเม็ซีเพิ่นได้พี่น้องเลยให้บอมฟอนบธรรมดาพี่น้องได้ยิงเข่าอีกแล้วซอมลูกเลยพี่น้องเอาตอนนี้กองหนึ่งได้ยิงซ้ำลูกแล้วพี่น้องสำนักงานเสียซ้ำลูกแล้วเนาะเอาทางกองหนึ่งก็ได้นำแล้วได้ซ้ำลูกเนาะพี่น้องเนาะติดตามกันไปเรื<ๆ>่อยๆเด้อพอประธานสุดกพี่น้องเอ้ยได้เข้าอีกแล้วพี่น้อง กองหนึ่งได้นำอีกเปสีลูกเลยพี่น้องทั้งสายสีมืดนได้ยิงเก่าอีก่น้องเบอร์สิยพี่น้องเบอร์สิติดตามกันไปเรื่อยๆเลอพี่น้องเนอะคกันไปเป็นประตูบพี่น้องเป็นประตูบอเป็นประตูบอลเนี่ยได้เนี่ยได้นี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยได้ทั้งสายสีมืดเนี่ได้เนี่ยดบักเดือนยิงอโอขามคานไปพี่ ม่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องจับเขนลูกจูบแขนนันจับเขนสูตรจูบแขนพี่น้องมางหัวน้ำกันให้อยากาบิ่งเต็มหน้าจอกะเข้ามาบึงในสนามได้พี่น้องตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดกันอยู่ทางยูทูบของดาวสุวนทงพี่น้อง บึกันตามสบายพี่น้องบริเซน,นอ๋อเกือบเข่าอกพี่น้องเกือบเข่าออกโอ้คามคานไปพี่น้อยั้เบอร์สิบสามมีก็ได้พี่น้อยยิงกินอีคามคานพี่น้องคามคานตปก็เือเอาได้รุนปันพีกค้ก็บพี่น้องบานเแจเนองบระเวนปันพีกิเกบพี่น้องรุนกันไปเรื่อยๆไปมันช่เขาหรือพเขาบ่ฮู้น้ำกานพี่น้องรุนตัวกันนํากันเด้อพี่น้อ น,น,นอุ้ยนับนะครับป,ปัดออกพี่นออ้องเลิกับคัดไปาติดตามเขานี่เลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเลยเด้อพี่น้อง,องเป็นกำลังใจถ่ายคลิปนี้นาองทำเบาสุดๆขยันขยัาพี่น้องอย่าลืมแท้ๆพี่น้อง เป็นกำล <ส button. S 1> ังใจเนน้อปลาใจน้ำพี่น้ำน้องเบ้อสิบสุ่คนเนา้าพีน่น้องโุ้โคตรกะเฮาคือสิบดายน้องเนาะฝากติดตามให้ดีเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจพ่ไทยคิดเนาะเฮากูไทยก็สิถ่ายหอดมือสิงสนะเลิศพี่น้องสิรุนได้สับได้พี่น้องอันนี้คือคณะภาคคณะบันซาของพันน้อพี่น้องเนาะแ้วก็มันก็หัาสมดน้ากันพี่น้องมันก็ธรรมดาน้องเป็นกำลังใจเราองมาพิลา เนอ้าวลุตอีเลฟานตลุตอีเลี่น้องให้หาหิบอัมพรในได้เข้าลุบเข้านักขับยืนเซยพี่น้องเป็นประตูได้เซยอ้พี่น้องโบเป็นตาเสือกระเสือได้พี่ อันนี้ทางเบอซาเพิ่นไปจับบ้านพี่น้องเป็นไดเอาเป็นได้ล็อกเตยให้ขาพี่น้องเามานั่งกเตเลยเตไไปเตยไปพี่น้องเตไปเอาเป็นไดเอาลุกันสิเป็นประตูหรือบ่เป็นประตูหรือบ่ทังบ่ได้พี่น้องบ่ได้ก็เลยหลุดไปพี่น้องเอามื้อนี้ถ้าอาจารย์ไทวันก็บ่ได้มามีแต่เฮาผู้เดียวพี่น้องก็เลยพกไแล้วก็ถ่ายนําพี่น้องพกไพกมาผู้เดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อะเป็นกำลังใจผู้ถ่ายคลิดดนะ้วยันอะสป็นประตูหรือเปล่าหลุดไปพี่น้องโ้ว่าเกลี้ยงตักตอนนี้ก็ทางกองหนึ่งเฮาก็ได้น้ำเลยเนาะได้หาหน่วยได้พี่น้องนำหาหน่วยแล้วพี่น้องทางสำนักงานเพิ่นยังเสียประตูให้เฮาหาหน่วยลดพี่น้องได้ซีเต็มแล้วพี่น้งนงงนนงปปองต,ตอนนี้ทางกองหนึ่งก็ได้เนาะ กลันรุดต,ต,ต่อไปพี่น้องกองหนึ่งเรือกองสามเรือว่ากองสี่สิได้แซมพี่น้องหรือกองสองหรือว่าส,สำนักพี่น้องเนาะเุ็นกันไปเลยจุดโทษเอาตอนนี้กระทั่งสหายเดือนเพิ่นสิยิงประต,ตูเป็นจุดโทษเนาะพี่น้อง เดีวว่าไพ่สิ่งนึงกับเบิ้งเอาสิเขาหรือบ่อเขาพี่น้องลุ้นกันไปลุ้นกันไปลุ้นโอ้บ่อเขาพี่น้องจุดโทษบ่อเขาเอาสบายดีเนาะเออกมรู้สึกได้บันที้ฮันขึ้นยิงลายลูกอยู่เบิ้งกินนี่ได้พร้อมดีเด้อชงนี้ดีใจเนาะดีใจแฮทริกแฮทริกเออผู้สาวกับเบิ้องนอกกินดีเนาะฟุ่มใจทีเดยวเลยเต้นยิงเจ้าลูกมาหนี่ซ้ำลูกโอ้เออเอาขอบใจขอบใจเด้อนี่ผุหัวหน้าทีเอาสบายดีฮวนะเออเดี๋ยวนี้ฮัน อันนั้นก็มั่นใจลอยเนาะอยเออก็ได้ชนะแม่ได้รับใช้ชนะลอยเนาะเออความรู้สึกดีใจเนาะวดีใจพอใจอย่างสูงเนาะที่ว่าลูกทีมสามารถได้ไหมลุกสกอร์ได้ที่ว่าเข้าลอยจาจะจะเอ้าขอบใจเด้อเมื่อกี้นี่คือยิงบนเขาจุดโทษเป็นยังไงเลยวะมันมีมันมีความผิศดารเนาะที่ว่าการยิงจุดโทษกระโดดกระโดด มีน้อยนะแต่คนทำยิ่งกับซอสามคุ้นนาเกลตกันพี่เีขอโทษขออไแต่จขอบใจเด้อเออมื่อนี้การู้สึกแนวใด้เนาะความได้ยินไล่ลูกอยู่เห็นกี่นี่ดีใจลายเนาะเออเฮ็ดได้นะเออได้ยินายิงงัตูได้เออจากลูกเมื่อนี่สองส่ยอดสุดยอดเนาะเอาขอบใจเด้อ ไม่ด้เจ้าเจ้าสมัยเมื่อกี้คือยิงเห็นยิงบนเขาอยู่เป็นอย่างนั้นว่าสิแบบเอาแบบชิวๆนะจะไปติดมือกับเจ้าเนี่ยมันพรอมสมารถิแหละเอาขอบใจขอบใจเด้อตอนนี้เห็นความฝึกในใดเนาะในสนะเขาแหละทางหัวหน้าทีมฝึกขอบคุณใจหลายเนาะทีมทีมเขาเห็นได้ตามความคิดของเขาเนาะตามจบจะได้ดีเนาะจ้าดีลินเกมระบบได้มือนี่ะ สี่โอ้สี่สามสามเนาะอย่างเดียวโอ้อาขอบใจเด้อถังพนักกันทีมเพิ่นพี่น้องเนาะนี่คือนักกีฬาเพิ่นเมื่อยเลยพี่น้องเลยเออไปดูเลยปุษณะนี่คือฮิปอัมพรเด้อเออติดตามเพิ่นเรื่อยๆพี่น้องเลยนัดต่อไปเอาขอบใจ